วันนี้จะมารีวิวของหลุดจองนะคะ มันดูทีละแบบกันเลยเนาะ อย่างแรกนะคะจะเป็นกุเดทามะนะคะ อันนี้คือหลุดจองนะคะ คือเซ็งมากๆเลย สั่งเยอะแล้วก็ไม่จ่ายเงินเนาะ คราวหลังอย่ามีแบบนี้นะ คือไม่ไหวค่ะ สโลว์มากเลยนะคะ ก็ชิ้นนี้นะคะ ชิ้นละสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ เซลล์แล้วนะคะ จากราคายี่สิบบาท ต่อมาเป็นไอติมนะคะ ไอติมนะคะ เหลือยี่สิบห้าบาทนะคะ ต่อมานะคะเป็น เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย บันนะคะ นุ่มสโลว์ อันนี้สามสิบบาทเท่าเดิมเนาะ เมลอนบันสามสิบบาท โดนัทนะคะ สามสิบบาทเหมือนเดิม โดนัทคอนเดอริงนะคะ แพ็กเกจสวยงามไม่ยับอะไรเลย นุ่มสโลว์นะคะ นุ่มสโลว์นะคะ ก็นี่นะคะคือของที่หลุดจอง ถ้าเหมานะคะ หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท ใช่หรือไม่ แป๊บแป๊บแป๊บไม่ใช่ ขอคิดก่อน หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทส่งฟรีนะคะ อีกห้าบาทขอเป็นค่ากล่องเนาะ ก็ค่าส่งก็ส่งฟรีนะคะ แต่จริงของมัน หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ ห้าบาทขอค่าซองหรือค่ากล่องนะคะ ก็ แค่นี้นะคะ ส่งฟรีเนาะ ก็หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทนะคะ ถ้าเหมานะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะ ขอคนไม่สั่งเล่นนะคะ ขอคนพร้อมโอน ปนหรือเติม wallet นะคะ ก็ สนใจก็ทัก ไอ ดี ไลน์มาเลยนะ ตามชื่อคลิปนะคะ ก็เรื่องกิจกรรมนะคะ ถ้าครบหนึ่งร้อยเดี๋ยวจะมาประกาศเนาะ อันนี้สโลว์มาก ขอคนไม่สั่งเล่นนะคะ ขอคนไม่เอ่อ พร้อมโอนอะไรแบบนี้เนาะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ